ตะเถรตกท้องร่องยายชีแต่เช้า เฮ้ย เจออะไรรู้ไหมวันนี้ นั่น นั่น โอ้ย ขนลุก
อืมสวยซะด้วยนะ เนี่ยเหตุผลที่จะต้องล้างเครื่องกรอง อุปกรณ์กรองบ่อปลาบ่อยๆเพราะงี้แหละ เฮ้ยตกใจหมดเลย เข้ามาอยู่ได้ยังไงเนี่ย อ้าย ขนลุกเลย ดีออก โอ้ย นี่ไง นี่ไงนี่ไง ไปแล้ว ออกไป
ทำไงล่ะทีนี้ ตักวนไปสิคะคุณ โอ้ย ตัก
โดดเก่งด้วยนะ
ตัก ตัก
อ่า
ดีนะมีกระชอนอยู่ อืม มีขอบบ่ออีก ตักยากอีก โอ้ย ทุกคน สยองมาก ตักไปสยองไป
มาค่ะ
กลัวโดดใส่หน้า <laughs> โอ้ย ยากมาก
โอ้ยขนลุก ออกมาเฮ้อะ เฮ้ย ได้แล้ว สวยอยู่นะ แต่ก็ สยอง ลื่นๆ ไม่ไหวเหมือนกัน มันสมบูรณ์เกินไปปะเนี่ย
ยัง ยัง อย่ามามองค้อนอีก เฮ้ย กว่าจะออกมาได้ เฮ้ย